บอกแล้วว่าวันนี้จะต้องมีพระเอกมาช่วยมาจริงๆด้วยนะ ต้องอาศัยตัวช่วย ครับ เนี่ยถ้าไม่ได้รถเกรดนี่แย่เลยนะเนี่ย ญาติโยมก็จะมาวัดไม่ได้ เนี่ยญาติโยมมันขนาดนี้เลยนะ เราจะไปก้มก้มเงยเงยตักตายพอดี โอ้โห สร้างวัดแถวนี้มันก็จะต้องมีรถนะ ต้องมีรถเกรดรถไถขอบคุณโยมกิตติมานะถวายรถไถเอาไว้ ได้ใช้แล้วญาติโยม โยมกิตติกาหรือกิตติมากิตติมามั้ง ที่แปลว่าเดือน12ถวายรถเอาไว้ได้ใช้เลยนะ ของเยอะก็ต้องใช้ของใหญ่ จัดการ